เรียกบินนอกบ้านนะฮะที่มีมอไซค์วิ่งไปวิ่งมาให้เต้าหู้เขาชินกับสิ่งแวดล้อม เราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเย็นก่อน เพราะอะไรนะฮะเพราะตอนเย็นเนี่ย มันจะมีแสงไฟ อากาศมันจะเย็น แล้วก็จะมีคนวิ่งผ่านมอไซค์วิ่งผ่านหมาวิ่งผ่านอะไรก็ตาม เราต้องการให้เต้าหู้ชินกับสิ่งแวดล้อมก่อน เราเรียกระยะใกล้ๆก่อนนะฮะ กินไปดิเต้าหู้เรียกระยะใกล้ๆก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มระยะไกลก็ฝึกเหมือนเหยี่ยวนะฮะไม่มีอะไรมาก คือไม่ได้ยากนะฮะสำหรับนกเค้าแมวการฝึกนะฮะ
จะกินอีก
บางคนเขาจะฝึกเขาจะให้ น่องไก่น่องเล็กๆชิ้นเล็กๆเรียกมาทีชิ้นเล็กๆเล็กพยายามประมาณ4 ครั้งเรียกบินได้4 ครั้งก็เรียกไม่มาละแต่ผมจะเน้นให้ตัวหนึ่งเลย เพราะ เต้าหู้ชอบชิ้นใหญ่ ไม่ชอบชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กไม่มา
แล้วนกเค้าแมว ที่มีน้องถามในเพจอะ
อ่า
ฝึกเหมือนกันหรือเปล่า
ก็เหมือนกันแหละนกกระแมวคือนกกระแมวมันไม่มีกระเพาะพักอะฮะ นกกระแมวไม่มีกระเพาะพักเวลากินอาหารเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลืนเข้าไปเลยแล้วเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรเข้าท้องแล้วเนี่ยมันก็จะฝืดละเรียกไม่ค่อยมา มันไม่เหมือนเหยี่ยวเหยี่ยวมีกระเพาะพักอะฮะ ใช่ป่ะเต้าหู้ เต้าหู้ อ่ะ ฉีกให้อ่ะ อ่ะ
เต้าหู้หันมาดูกล้องหน่อยเหรอ
หน้าตามอมแมมเลย เราเริ่มเนี่ยตอนเย็นก่อนนะฮะช่วงเย็นๆให้เขาชินกับอากาศข้างนอกแล้วค่อยเพิ่ม นี่ฮะ เต้าหู้อาจจะเป็นนก เค้าแมว นก อะไรวะ <laughs> Snowy Owl ที่อยู่ในเมืองไทยนะฮะที่สามารถบินได้อากาศที่ร้อนๆนะฮะ35 องศาอัพเพราะผมเคยเลี้ยง ไว้ กรงข้างนอกแล้วฮะตากแดดตากฝน ตากยุง นะฮะ ทนทานนะครับ ปกติเห็นตัวสีขาวเนี่ยเพราะว่าแฟนผมก็ขอร้องให้เอาเข้าในบ้านไม่งั้นจะไม่ขาวอย่างนี้หรอกฮะ ก็มอมแมมเหมือนเดิมนะฮะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะเต้าหู้ดูหน้าตาเลยมอมแมมมาถ่ายดูหน้าหน่อย ดูหน้าดิ หน้ามอมแมมเลย
อี
หน้ามอมแมมยังเลยอ่ะ ใจดีให้กินอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
ทำไมมองอย่างนี้
วันนี้ให้กิน3 ตัวพอ ปกติกิน4 ตัวแต่วันนี้ให้กิน3 ตัวพอ โอเค ผมจะไม่เรียกมาบินบนมือนะฮะไม่เรียกมากินบนมือนะฮะเพราะว่าจะไว้โชว์โดยตรงผมจะเรียกจากจุดหนึ่งบินมาจุดหนึ่งจะให้เต้าหู้จำคอนไว้จำที่ยืนเขาก็คือเป็นโต๊ะอาหารของเขาบินมาแค่โต๊ะอาหารมากินอาหาร แล้วก็บินกลับไปอีกโต๊ะหนึ่งอย่างเงี้ยฮะจะฝึกเรียกบิน3 จุดฮะ นะฮะ มอมแมมเลยดู
เขามองมือตัวเองใหญ่เลย เต้าหู้ เต้าหู้บ๊ายบายแล้ว
โอเควันนี้แค่นี้ก่อนจบ